เลือก สองกับสี่ใช่ป่ะสองกับสี่นี่ผิดละ สองกับสี่ไม่ใช่อันนี้ high ข้างนอกเป็น low ฉะนั้นอาจารย์ชัยบอกว่าต้อง high ไป low อันนี้ผิดสองกับสี่ไม่ใช่เหลือหนึ่งกับสาม นี่จะเป็นการวัดผลเลยว่านักเรียนเคยสังเกตมั้งไหมเวลาดูรายงานกรมอุตุนั้นเวลามีรายงานรายงานรายการอากาศปั๊บมีข่าวปั๊บส่วนใหญ่กดทิ้งเปิดไปดูแล้วน้ำตาลไหม้ตอนอวสาน อ้ำอธิชาติโอ้โห รายงานข่าวมาปั๊บโหเปลี่ยนช่องทันทีทีนี้เหลือหนึ่งกับสาม ลมจะพัดจากความอากาศสูงไปหาต่ำหรือต่ำไปหาสูงนะ สูงไปหาต่ำนี่อาจารย์ชัยช่วยเลือกให้เพราะว่าพม่ากับไทยอยู่ซีกโลกเหนือฉะนั้นวิธีเวลารู้สึกดูรายงานข่าวมันจะมีลักษณะของการเกิดพายุที่หมุนแบบนี้หมุนเฉียงแบบนี้หมุนแบบทวนเข็มคำตอบคือข้อที่ ทวนเข็มอ่ะอันไหนทวนเข็ม เก่งมากหมายเลขหนึ่ง เห็นไหม แต่ว่ามันข้อสอบที่แบบบางทีมันสามารถดูได้จากข่าวแล้วเราจะเข้าใจว่ามันเป็นการเกิดของการเกิดพายุที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้พายุรุนแรงขึ้นจริงไหม เออจริงนะอากาศมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ตอบข้อที่ หนึ่งไม่ยากนะต่อไปดูข้อที่เก้าโห พายุแฮเรียต พายุแฮเรียต เคลื่อนที่ผ่านแหลมตะลุมพุกไหนบอกอาจารย์ชัยซิแหลมตะลุมพุกนี่อยู่จังหวัดไหน นครศรีธรรมราชหรือนครราชสีมา เปิดแค่นี้บอกไปแค่นี้ยังตอบไม่ได้เนี่ย ฮะ นครศรีหรือนครศรีธรรมราชหรือนครราชสีมา นครศรีธรรมราชอาถามต่อ อยู่ด้านอันดามันหรืออยู่ด้านอ่าวไทยเนี่ย เออ นครศรีธรรมราชนี่อยู่ด้านอันดามันหรืออยู่ด้านอ่าวไทย เห็นไหมภาคใต้ข้อสอบชอบถามใช่ไหมอาจารย์ชัยบอกแล้วว่าข้อสอบชอบถามอยู่สองภาคบ่อยๆเลยคือภาคไหนกับภาคไหนนะอีสานกับใต้ นครศรีธรรมราชนี่อยู่อันดามันหรืออยู่อ่าวไทย อ่าวไทยจำไม่ง่ายได้หนึ่งชื่อจังหวัดยาวๆในภาคใต้ อยู่ด้านอ่าวไทยชื่อจังหวัดยาวๆในภาคใต้มีอยู่สองจังหวัดเลยคือจังหวัดอะไรเอ่ย นครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานี คราวนี้ถาม เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นเมื่อโอ้โหสองห้าศูนย์ห้า ปีนี้สองห้าห้าสองใช่ไหมเออเกือบห้าสิบปีที่แล้วอะนะความเร็วความเร็วของลมเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ คราวนี้เขาถามละเอียดขึ้นเห็นไหมเป็นข้อสอบใหม่ถ้าเกิดเราไม่เคยฝึกทำข้อสอบใหม่เนี่ยมันจะสู้เขาไม่ได้นี่อาจารย์ชัยช่วยเลือกให้ช้อยข้อแรกก่อนที่ตัดทิ้งเลยเสลอมากๆเลยเลือกไม่ได้ เออเฮอริเคน มีใครเลือกไหม เฮอริเคนไม่เกี่ยวเฮอริเคนนี่เกิดขึ้นในประเทศไหน อเมริกาเฮอริเคน แคทเธอรีนาสมัยก่อนนะนะพออ่านแบบนี้ปั๊บเหลือหนึ่งสองสาม เออคราวนี้เห็นไหมเขาถามความแรงลมถามไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมข้อสอบถามไต่ระดับนี่อาจารย์ชัยบอกไปให้จำไม่ง่ายถ้าเกิดความเร็วความแรงแหมความเร็ว หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเรียกว่า ไต้ฝุ่น จดตาม ตามครูนิดนึงจะเข้าใจ ให้ลูกศิษย์จำตัวเลขสองตัวก็พอก็คือ หนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งหนึ่งแปดกับหมายเลขอะไรนะ หกสิบสาม ถ้าเกิดเกินหนึ่งหนึ่งแปดขึ้นไปเราเรียกว่าไต้ฝุ่นถ้าเกิดต่ำกว่าหกสิบสามเราเรียกว่า depression ถามว่าข้อนี้ก็ถามเก้าสิบแปลว่า แฮเลียนนี้เป็นอะไร โซนร้อนเห็นไหมไม่ยากเลย เก้าตอบข้อที่สองหนูเก่งมากน้องๆข้างบ้านตอบได้ไหมเอ่ยนะน้องๆที่เรียนอยู่ห้องข้างล่างด้วยนะเก้าตอบข้อที่สอง ต่อไปดูข้อที่สิบซิโอ้โหเป็นข้อสอบถามใหม่ตลอดจะลองฝึกถามดูไปชมพระอาทิตย์เที่ยงคืนภาษาอังกฤษก็ใช่ว่าอะไรนักเรียน Midnight Sun ประเทศไหนเนี่ยเพื่อไปดู Midnight Sun เนี่ย เออปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้สายการบินไทยมีเปิด Direct Flight ด้วยจากกรุงเทพไปลงออสโลนอร์เวย์นะพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่ด้วยอ๋อ Midnight Sun Midnight Sun ประเทศไหนนะนอร์เวย์เราจะไปดูตอนช่วงตอนไปดูตอนช่วงเดือนไหน รู้สึก ธันวาคมนี่ใช่ไหม ไม่ใช่นอร์เวย์อยู่ซีกโลกเหนืออยู่ซีกโลกใต้ เหนืออากาศหนาวเย็นประเทศแถบสแกนดิเนเวีย ธันวาคมตัดทิ้งก่อน เหลือหนึ่งสามสี่เดี๋ยวลูกศิษย์ลองเดาสิ มาดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนนี่ ถามนิดนึงอาจารย์ชัยถามก่อนฤดูกาลในของทวีปยุโรปมีทั้งหมดกี่ฤดู สี่ฤดูบ้านเรามีกี่ฤดู สามฤดูบางคนก็บอกว่าสองร้อนกับร้อนโคตรๆ นั้นจำง่ายๆฤดูกาลของทวีปยุโรปให้ท่องง่ายๆว่าผลิ ร้อน ร่วง หนาว เดี๋ยวน้องๆลองพูดพร้อมกันซิให้ท่องว่า ผลิร้อนร่วงหนาวเห็นไหมนั้นแปลว่าตอนช่วงเกิด Midnight Sun ตอนช่วงนี้เนี่ยมันเกิดตอนช่วงฤดูร้อนพระอาทิตย์เที่ยงคืน ฤดูร้อนตอนช่วงนี้ก็ครอบคลุมเวลาสามเดือนคือมิถุนากรกฎาสิงหา คำตอบข้อนี้คือข้อที่ หนึ่งเก่งมาก เห็นไหม เพราะว่า เราต้องค่อยๆฝึกทำข้อสอบใหม่ๆนิดนึงเราจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆนะจะได้เคยชินนะต่อไปข้อที่สิบเอ็ด นะ ภูมิศาสตร์ตัวนี้มันก็จะง่ายหน่อยฉะนั้นอาจารย์ชัยอาจจะบางตัวอาจจะไปเร็วขึ้นเขตทุ่งหญ้าปัมปาสในประเทศอาร์เจนตินาไหนถามหน่อยอาร์เจนตินาอยู่ทวีปอะไร อเมริกาเหนือหรืออเมริกาใต้ เอออเมริกาใต้อเมริกาใต้เขาถามว่าพบดินประเภทใดโอ้โห อเมริกาใต้พบดินประเภทใดพอดูแล้วแถบนั้นจะมีภูเขาไฟไหม ฮะจะมีภูเขาไฟไหมลูกศิษย์ ไม่มีตัดทิ้งก่อน นะภูเขาไฟไม่เกี่ยว ข้อที่สี่ทุ่งหญ้าเขตร้อนดินทุ่งหญ้าเขตร้อนก็ยังไม่ใช่ เหลือหนึ่งกับสอง เหลือหนึ่งกับสองถ้าเกิดให้ลูกศิษย์ลองเดาสิ เอาหนึ่งหรือเอาสอง ใครเลือกหนึ่งชูหนึ่งนิ้วใครเลือกสองชูสองนิ้วชูขึ้นมาทุกคนเลยขอดูหน้าหน่อยน้องๆทางบ้านดูหน่อย ชูดีๆนะชูนิ้วชี้นะ ชูนิ้วชี้นะ คำตอบคือข้อที่ ดังๆให้เพื่อนทางบ้านได้ยินคำตอบคือข้อที่ เก่งมากข้อที่หนึ่ง ดินเลิสหมายถึงดินอะไรเอ่ย ตัวนี้ดินตะกอนน้ำพาตัวนี้คือน้ำพาแต่ดินเลิสเป็นดินตะกอนไม่ใช่น้ำพาเป็นดินตะกอน ลมพา ลมหอบดินตะกอนมาเป็นเนินทับถมกันเห็นไหม ตัวนี้เป็นข้อสอบใหม่แต่ว่าที่อาจารย์ชัยตั้งโจทย์มาถามนี่ไม่ได้อยู่นอกเหนือเกินหลักสูตรนะเพียงแต่ว่าเขามีโอกาสในการจะดึงของใหม่ๆมาถามเนอะนะสังคมไม่ยากแต่ค่อยๆฝึกนิดนึงแล้วก็อ่านอ่านให้ละเอียดนิดนึงจะเข้าใจต่อไปข้อที่สิบสอง ข้อไหนง่ายอาจารย์ชัยก็จะไปเร็วนิดนึงเพื่อรู้สึกจะได้ลองฝึกทำเพราะว่า เราจะได้เข้าใจและเตรียมตัวไปทำได้การปลูกข้าวแบบข้าวสาลีแบบ extensive farming อ๋อเขาต้องการถามว่าคำว่า extensive ตัวนี้เน้นใช้เครื่องจักรหรือเน้นใช้คน อาจารย์ชัยถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องจักรกับคนรู้สึกใช้อันไหนดี เพื่อได้ผลรวดเร็ว เครื่องจักรข้อนี้ตอบข้อที่หนึ่ง ไม่ยาก ต่อไปข้อที่สิบสาม เอาล่ะคราวนี้อาจารย์ชัยถามภาคอีสานแล้ว ปัญหาสำคัญที่สุดของภาคอีสานคือเรื่องอะไรเอ่ยนักเรียน นะ อันนี้ออกข้อสอบบ่อยมากถามเกี่ยวเรื่องภาคอีสานถามว่าปัญหาของภาคอีสานปัญหาเกิดจากดินหรือปัญหาเกิดจากน้ำ น้ำไม่มีหรือดินไม่ดี ปัญหาเกิดจากดินหรือเกิดปัญหาเกิดจากน้ำเป็นหลัก ดินดินเป็นหลักฉะนั้นน้ำเนี่ยเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์ชัยช่วยเลือกให้สองตัดทิ้งก่อนแม่น้ำลำธารมีน้อยโอ้มีแก่งเยอะแยะมากกุดเยอะเลยนะ ปริมาณน้ำฝนน้อยไม่ใช่อีสานฝนตกเป็นมากอันดับที่สามของประเทศ เหลือสามกับสี่คราวนี้รู้สึกต้องเลือกเอง โจทย์ถามสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดระหว่างดินทรายกับดินเค็มอีสานมีปัญหาอะไรเยอะที่สุด ทรายหรือเค็ม เก่งมากตอบข้อที่สาม ดินทราย ดินเค็มนี่ภาคอีสานดีใช้ปลูกอะไรรู้สึกปลูกข้าวหอมมะลิ ตอนนี้กำลังมีคู่แข่งแล้ว ประเทศที่พยายามพัฒนาพันธุ์ข้าวสู้กับ Jasmine Rice ของเราคือประเทศไหน อเมริกา อเมริกาบอกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันกำลังผลิตข้าวรุ่นใหม่ให้กับแกดูได้สู้กับไทยได้แล้วออกเป็นชื่อ Jasmine Rice เอากับเขาสิ สู้กับ Jasmine Rice ข้าวหอมมะลิของเราเห็นไหม งั้นอเมริกาเขาพยายามสู้เพราะว่าประเทศเขาได้สั่งซื้อข้าวจากไทยเยอะ นั้นเขาสังเกตว่าดินเค็มไม่ใช่ว่ามันไม่ดีภาคอีสานนี่ดินเค็มใช้ปลูกอะไรนะ ข้าวหอมมะลินะสิบสามตอบข้อที่สามนะ ข้อสิบสี่ข้อไหนง่ายไปเราเราไปเรื่องหนึ่งสิบสี่จะถามอนุรักษ์ทรัพยากรหมายถึงอะไรข้อสอบชอบถามเรื่องอนุรักษ์อนุรักษ์ทรัพยากร นะแต่ว่าข้อไหนเออรู้สึก